สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเศร้าๆครับแดอดออกพอดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้มาเบิ้งงว่วเป็นตะเลียงอีกเมื่อนี้มีอนาคตพอพันหนึ่งตสาวใหญ่อีกหนึ่งสาวหน่อยหนึ่งแล้วก็แม่ลูกงามๆอยู่ในขอกเดี๋ยวเบิ้งในขอกครับแม่ลูกเอาลูกออกมามันอวนละวนมาเบิ้งงว่วแม่สาวกันก่อนครับแม่สาวกันก่อนเดอ้อแม่สาวใหญ่ครับตัวนี้สูสงร้อย สามสิบหาเลยดีครับนี่ครับสูงลอยสามสิบหาครับตัวนี้ลูกเคเอฟสามหนึ่งครับแบบหนาครับเบิ้งขาหลังขาหนาครับแบบหนาครับลูกเคเอฟสามหนึ่งครับว้ปีกัวแล้วละครับปีกัวแล้วนี่ปีสามสี่เดือนได้แล้วนี่คาดว่าหลังปีไม่เกี่ยวเขาแล้วครับนาแรงอาจได้ผสมเด้อตัวนี้ครับลูกเคเอฟสามหนึ่งครับเบาตึงส่เมาไ้เพิ่มไปอีกเซนนึงครับ เปิ่นไซมายานมันขาดครับสีแดงเปิดไว้ครับ1นึ0 0ม่นเาพท่านั้นครับสูงร่อยสามชิมหาครับเนื้อหนังหนีล่ำโตดีครับนี่หูอยู่ด้ครับหูอยู่เบ่าตึงไซเมใหายเพิ่นกับบดินบดองเนี่ยครับเพิ่มเมาไปอีกเซนนึงครับมีเมาสองเซนครับตัวนี้นี่เบิ่งครับโอ้ยแถบหูดำปื้อนเขาออก กซ้ำหนึ่งตัวนี้เฮดเขา้ดยนะครับเพราะว่าเขาเพ่นแก่แล้วครับเขาแก่แล้วัว่าอายุปีกว่าหมื่นเก่าเท่านั้นครับของสวยๆงามๆได้มากอีกแล้วครับพี่น้องครับรูเคเอฟสามหนึ่งครับนี่ครับเบิ้งครับนี่เบิ้งครับเบิ้งครับจูงง่ายครับจูงง่ายใส่เต็มเมาสีกับจูงง่ายเบิ้งหนาขาครับหนาขาเล็บงามเมื่อนำลางสวยนมซีเต่าโอ้สุดยอดครับโคมนี้โอ้ เมซ่าวตัวนี้สุดยอด1มื่นเก่าครับพี่กัดทรงไกลๆในเด้อครับตัวนี้ครับขายถูกๆให้เลยครับหนึ่งมื่นเก่าพันรูเคเอฟสามหนึ่งนี่ที่เด็ดครับที่เด็ดบิง้งคักๆครับหนาตาบูนกระบานกระบานว่าเป็นพอ,อย,ยืนเชิดดีขนาดล่ำตัวล่ำชิงดีขนาดที่ มื่นเก่าครับพี่น้องมื่นเก่าอ้าวสนใจโทรมานี่มาเบิ่งลูกช็อกเกลตดเพจผัวอนาโคตพ่อพันมื่นเก่าขื้กันครับตัวนี้กับมื่นเก่าครับตัวนี้สูงลอยสามิเกือบลอยสามหาขื้กันยกชุดเลยก็ไดเดอพี่น้องครับตัวละสิบเก่าครับตัวละสิบเก่ามักตัวใดครับโทรมาเลยครับของดีราคาถูกครับมือนี้ครับโอ้เด็แหฮงครับลูคีเอฟสามหนึ่ง โอ้ใหญ่ดีแข่งขาหมื่นเก่าเท่านั้นครับเอามาเบิงพอพันครับอันหน้าโคตรพอพันครับวัวไว้สิบเดือนนี่ละสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนี่ละครับตัวนี้หมื่นเก่าพึ่งกันครับตัวนี้ครับอันหน้าโคตรพอพันโหดีเชี่ยงดีบายได้ทุกสัดส่วนตัวนี้แข่งขาดีเบิดพวงหางสีดำไข่หำดำไข่หำดำเพี่ยงกันสองนวยปู่นสีสีหมกตาลสุกสุดยอดครับสุดยอด นาเลียงมดถึงสองชุดยกชุดเลยก็ได้้อครับชุดละสิบเก่าชุดละหมื่นเก่าครับชุดละหมื่นเก่านี่ลูกชอกแรกครับตัวนี้ลูกชอกแรกผลงานเบาตึงสมไหวครับตัวนี้นี่นาตาหนาฮึกเลยหนาฮึกเลยครับเบิ้งครับสุดยอดครับตัวนี้สุดยอดหน้าคตพอผ่านหมื่นเก่าพี่น้องสื่อยกชุดไปครับตัวนี้ก็ได้ครับหมื่นเก่าเท่ากันครับ คู่กันไปเลยครับราคาเดียวกันนี่หนึ่งมืนเก่าพันลูกช็อกโกลแลตครับโอ้แดดแห้งครับแดดมากพอดีเลยหมือนนี้ครับแดดมากพอดีดากต้นโตนครับดากต้นโตนดากต้นโตนเอาอุ้ยมากหลายครับลูกเคเอฟสามหนึ่งสาวใหญ่ครับปีกัวแล้วปีสามสี่เดือนได้แนละ้วต้นนี้ครับมือนเก่าขึ้นกันครับถ่ายต้นโตนเลย อูนปุ้ยกขางก้ขางไงแหงพี่ไตเกียกขียังหน่อยกั้ขางไงแหงครับเพศสีดำดำเลยอ้าวสนใจฝ้าโทษครับผู้ใดมีง่วงหัว,หวหลุนอยู่แล้วอยา่างแดงง่วงมีเขาจัดไปครับลูกขี้เอฟสมหนึ่งหมื่นเก่าครับหนาแรงคงสีได้ผสมครับหน่วยการสุดยอดง่วดตัวนี้สุดยอดล่ำตัวลำชิงไงแท้แน,น่นอนเพราะว่าเมียพันหญ่ครับ แม่สูงเกือบลอยหาซิอ้าวมาเบ่งถึกสุดถึกสุดในคลิปครับนี่ถึกสุดในคลิปแล้วค่ะเก่าพันครับสาวหน่อยเก่าพันครับตัวนี้ถึกสุดในคลิปนี่ถึกสุดในคลิปเด้อตัวนี้ครับเก่าพันครับอ้าวเชื่องดีได้ตัวนี้เก่าพันนี่เชื่องดีนะครับบได้เดือดได้นะครับบอ้ยกระบาลมาโพล่เถกระบาลกระบาลเชื่องดีครับนี่เชื่องดี นาดีเชี่องดีเก่าพันเท่านั้นอ้าวสนใจโทรมาพิกัดทรงไกลๆครับเก่าพันครับถ้าไกลบ่ได้ยังครับได้เพิ่มหอดคารดเก่าพันพี่น้องเก่าพันตัวนี้9 0เก่าพันสาวหน่อยเจ็ดแปดเดือนครับตัวนี้ครับเจ็ดแปดเดือนเก่าพันพอดีเลี่ยงเลนครับแลวประกันเล้หูแห้งครับตัวนี้ครับหูแห้งเล็บดีครับเล็บดีน้ำล้างสวยนมซีเต้าแข้งขาดี าพันบาทเท่านั้นทรงใกล้ๆบ่ฉีหล่ได้ครับงัวใหญ่เนียนะาดีนี่ลังบาทจังหน่อยหะคอลอดออกคอกนี่เบิ่งงวัวตัวละเก่าพันครับเด็ดคือกันเนี้ยครับเก่ 9, าพันบ่ฉีหลยได้นีเบิึงครับนาตาอุ่นนาตาน้าดีขนาดน้าดีคือกัน นี่เก่าพันครับสาวเจ็ดแปดเดือนได้ครับตัวนี้ครับนี่เก่าพันครับเจ็ดแปดเดือนนั่นนะเฉียงเฉียงโอ้ยหแห่งตบหัวก็ได้ตบหัวก็ได้อยู่น้ำเอือยเอออยู่น้ำเอือยเลยอยู่น้ำเอือยแพคกูก็ได้พี่น้องตัวหนึ่งเมื่อเก่าตัวหนึ่งเก่าพันเอาไปน้ำกันก็นกนได้ครับชุดนี้ไปน้ำกันก็นได้เดอ้อนาเลียงมัดถึงสองชุดสามชุดนี่ อนาคตพอพันมือเงาลูกเคเอฟสามหนึ่งมือเงาสาวหน่อยเก่าพันเาสุดยอดอิหลีครับชุดนี้ชุดนี้สุดยอดอิหลีเดี๋ยวเอาไปเบิง้งตัดเข้าไปในขอกครับวันนี้ครับมาเบิ้งงอวง,งมครับ่ายในขอกลูกออกมาเดี๋ยวสวนสนามครับพี่งอวง,งมอยู่ในขอกครับ แม่สูงร้อยสามแปดเกือบแต่ร้อยสี่สิบงวงลูกแรกลูกวัยเดือนเดือนก็กลัวครับแต่ว่าลูกหนาแหงนะครับลูกเด็ดแหงครับลูกบอกได้เลยว่าลูกเด็ดแหงดากตน้ๆนๆจนๆเลยลูกนี่เป็นง่วงงามครับโคมงนี่เป็นง่วงงามเอาเมื่อน,นี่เอาสามหมื่นสองพ่อครับสามหมื่นสองง่วงสดดีแข็งขาดีเบิดนมสีเต่าแม่หนังหนาะ นางนาอ่างดีพนด,ดีครับแม่ให้ลูกมหัศจรรย์แห่งลูกนี้อ้นวนวหย่นไวยอีหลีครับเพราะว่านมนมเม่ดีแห่งครับนมนมมาเต็มตตเลยครับคุณนมนมมาเต็มเต่าเลยอยถ่ายถอดพันธุกรรมสุดยอดยไผยักแดงงัวยานๆานตุนตุนแนวนี้ครับสามหมื่นสองพันปงัวงามเด้อป็นงัวงาม,งงามไผยักษแดง เลียงง่นหน่อยแต่ว่าคุณภาพแน่จังน้อยครับเอาโคมนี่ไปครับคุณพอ่อคุณเม่ปุ่นสุขภาพขีก็ดีขีบอลแล้วขี่แขนดีขนาดโอ้ยลูกเด่นแห้งครับให้ลูกเด่นแห้งแมนซื้อไปจังได้กับพ่อเลี้ยงครับโคมนี่เพราะว่าให้ลูกดีงว่่พึ่งได้ลูกตัวเดียวเป็นงอ่ลูกเหล็กครับชุดนี้เป็นงว่ลูกเหล็กเม่หนังหนาอ้างดีร่ำโตดีลูกนี้ย่นแห้งให้ลูกย่นแห้งครับ โอ้บ่มีแดดครับพี่น้องครับแดดขึ้มให้ลูกยน่นแห้งลูกเพดเมียครับลูกเคเอฟ68นี่ลูกเคเอฟ68สามหมื่นสองพันครับสามหมื่นสองพันง่วบ่ดื้อบ่สอดครับนี่ใส่เชื่องอยู่นี่ใส่เชื่องดีอยู่นี่จมูกแม่เสื้อเข่าขางหนึ่งแต่บ่าวตึงเปลี่ยนเข่าให้นไหมเลี่ยวบ่ใส่ปัญหา โู้เด็ดแห่งครับโคมนี่สามหมืน่นสองแม่ใส่ใหญ่ครับเกือบแต่ลอ,อย 40, สี่สิบเดอ้อตวบาน่วยการพันดีลำ้มตัวเงาดีแข้งขาดีเบิดนุ่มงามนุ่มงามนุ่มงามหัวนุ่มหน่อยแล้วเลี้ยวให้ลูกเด็ดมหัศจรรย์เอามาชุดใดอย่าลืมโทรหาเบาตึงครับเบอร์โทรกับเบอร์ไล์ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไล์ครับแอดไลน์มาเลยครับผู้อยู่ต่างประเทศจะได้งัวสักโคมไปเลี้ยงครับ ฝากผู้อยู่ทางบ้านกับแอดไลน์มากครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับเฟซบุ๊กกระตึงบาเบอร์แลบผสมง่วงงามครับเฟซบุ๊กตึงบาเบอร์แลบผสมง่วงงาม<อ>เพจกะเบาตึงปทุมราชครับถักเขามาได้ทั้งสองสองทางนี่ครับสองสองทางสามสองทางครับมือนีมีมาฝากครับสี่ชุดน้ำกันครับสี่ชุดน้ำกันสี่ชุดน้ำกัน โอ้ลูกเคเอฟสามหนึ่งครับสุดยอดอีหลีหมือนเก่าเท่านั้นสือ่อไปน้ำกันเลขก็ได้ครับสื่อไปน้ำกันเลขจากคู่เซกันเลขก็ได้ครับบ่าตึงสิไดไปชงรอบเดียวเลยครับ <laughs> สำหรับชิปนี้ครับบ่าตึงปทุมราชครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็สิสดจากล่าคุณพ่อคุณแม่พี่ปา้านาอาผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวผู้เพลที่ช่คชิปนี้อยกะ ขอให้พี่น้องครับอยู่ดีไม่แห้งครับสุขูสุคนเด้ออย่าเจ็บอย่าไขา่อย่าจนอ่าลำลำเรื่อยๆร่อยบวเงินบวก้ดทองใส่สำหรับคลิปนี้บาตึงปทุมราชกะขอจบคลิไปไว้เพียงเทนีกรนครับสวัสดีครับผม